มาเมาเรื่องมันแบบ
กลางเมือง
ไฮโซก็เก๋
โอ้ พี่ฟงจะเมาส์การเมืองเลยเหรอ
การเมืองต้องไปหาทางคุณอัญชลี
อ่ะ
อันนั้นน่ะแม่นกว่า
อ่า
อ่า
นี่มันพี่ยังเป็นแฟนคลับคุณอัญชลีเขาเลยเนี่ยว่าเดี๋ยวจะเข้าไปดูหน่อย
อ่า
เราปิดท้ายดีไหมเราขอต้าไอ้เรื่องชุดว่ายน้ำกันไปก่อนดีไหมเอารูปไปดูกันพลางๆดูรูปพี่
เอาไว้ เอารูปไปดูก่อน
ดูรูปพี่กุ้งด้วยพลางๆเอาพี่กุ้งมาประชันกับพลอยเชอร์มานนิดนึง
อ่า กี่ปีมาแล้วคะ
โอ้โหอย่านับอย่านับนิ้วไม่ครบนิ้วไม่ครบ
ให้หนูให้ยืมนี่ครบไหมคะไม่ครบ
อย่า
อ๋อ
ทำอย่างนั้นเดี๋ยวจะโกรธอันนี้ มีข่าวมาบอกเป็นข่าวละคร
ของ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคน Facebook ก็บางคนก็ชอบละครบางคนก็ไม่ชอบนะอย่าง
นี่พี่ฟงจะข่าวว่าชอบมาก
ใช่
ดูแล้วร้องไห้
นี่ออกมาละครมาแบบว่าวงแตกเลยห้องใครห้องมัน
เวลาเศร้า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไง
ใช่แต่มีละครเรื่องหนึ่ง
ๆเรื่องใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเรื่องใหม่ที่กำลังจะ on air เร็วๆนี้แล้วก็ละครเรื่องนี้เนี่ย
ออนแอร์
พี่จำได้ว่าตอนที่กลับจาก เมืองนอกมาเนี่ย
อ่า
คุณแม่ก็บอกกุ้งแกไปติดต่อ ขอซื้อบทประพันธ์ชั่วฟ้าดินสลายหน่อยสิ
เรื่อง
อืม
ฉันน่ะอยากจะให้น้องใหม่เล่น
เล่น
แล้วก็ให้หม่อมน้อยเนี่ยกำกับ
อ่า
ปรากฏว่าวันเวลาก็ผ่านไป บทประพันธ์อันเนี้ยพี่เหงาเขาก็ไปซื้อไว้พี่เหงาที่เคยทำวังน้ำมนต์น่ะ ผู้กำกับหนังเก่งเหมือนกัน พี่เหงาก็เอาไปเก็บไว้จนนานมากแต่อยู่ดีมันจะพลัดจะผลูยังไงจะพลัดจะผลูเหรอ
จะพัดจับหู
ยังไง
เป็นยังไงไม่รู้ ก็ไปตกอยู่ในมือหม่อมน้อยไม่ใช่ละครสิขอโทษทีหนังเป็นหนังเรื่องชั่วฟ้าดินสลายใช่เพราะหม่อมน้อยนี่ไม่ได้ทำหนังมาตั้งนานละ
หนัง ภาพยนตร์
นึกออกมาแกก็ทำละครเนี่ย
ค่ะ
ละครแกก็ทำอีพริ้งคนเลืองเมืองตอนนั้นน้องใหม่ก็เล่น
พี่ใหม่เล่นหนูดู
อยู่ดีมารู้ข่าวอีกทีว่า แกไปทำหนังกับเสี่ยเจียง
โอ
นะ
้
พี่ชายสุดที่รักของพี่นะเสี่ยเจียงนี่ก็น่ารักมากตอนนั้นแกจะเอาพี่ไปเล่นเรื่องขังแปด
อืม อืม
แกมาที่ห้องอาหารกุ้งไปเล่นเรื่องขังแปดโอ้โหเสี่ย ให้หนูไปเล่นเรื่องขังแปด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 ดีกว่าคือขังหนูไม่จบอ่ะ ก็ได้ข่าวมาว่าหม่อมน้อยทำหนังนี่พี่ไม่รู้เรื่องได้ข่าวมาเฉยแต่ตอนหลังน้องใหม่กับคุณแม่เขาบอกแกนี่หม่อมน้อยก็ทำชั่วฟ้าดินสลาย แต่ก็ไม่ใช่เป็นใหม่เจริญปุระเล่นนะ
ใครเล่นคะ
เป็นน้องพลอยสุดที่รักของพี่และน้องล็อกลูกชายพี่นี่แบบ
อ๋อ
เห็นน้องพลอยที่ไหนไม่ได้ละลายตรงนั้นยิ่งกว่าไอติมแบบ49องศาอีกนะ
ละลาย พลอยเชอร์มาน
น้องพลอยเชอมานี่แหละโอ้ยสุดยอดน้องรักของพี่เลยเหมือนกันโชคดีที่ได้ไปเล่น
อ่า
หนังเรื่องชั่วฟ้าดินสลาย
เล่นกับ
อันนั้น
คู่กับน้องชายสุดที่รักเหมือนกัน
อ่า
น้องอนันดา Everyday and Everyham
เอเวอริงแฮม
Everingham
อ่า
ไปเล่นคู่กันแล้วก็หม่อมน้อยก็กำกับ
อ่า
แล้วก็เสี่ยเจนก็เป็นสปอนเซอร์ให้
สปอนเซอร์
ขึ้นไปถ่ายกันถึงเชียงใหม่
อืม
แล้วก็มีพระเอกรุ่นแบบไม่ได้เก่านะรุ่นแบบ
กลาง
กลางบวกกลางบวกใคร
ๆคุณบี
แฟนคุณฮันนี่
อ่าบีธีรพงษ์
โอ้โห นั่นก็มากฝีมือเหมือนกันก็เล่นเรื่องชั่วฟ้าดินสลายมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อ่า
ความรักสามเศร้าหนีไม่พ้นน่ะ
หนีไม่พ้นอีกแล้วเรื่องแบบนี้
เพราะชีวิตของเราจริงๆมันก็อยู่กับความรัก
อ่า ความรัก
ความรักความเกลียดความโลภความหลง
ความโลภความหลง
ความอยากความตะกะ greedy greedy you know โอ้ชื่อ
อ่า
you know <laughs> ก็เป็นเรื่องรักสามเศร้าระหว่างคนแก่
<laughs>
ที่พลอยเชอร์มานเนี่ยอยู่ด้วยเขาแต่งงานกันกับคุณบีธีรพงษ์เนี่ย
อ่า
แล้วก็ ไอ้พระเอกเนี่ยที่เล่นโดยคุณอนันดาเนี่ยเป็นผู้ชายที่ทำงานอยู่ในบ้านหลังนั้น
ในบ้านอ่า
ตอนหลังเนี่ยนางเอกเนี่ยพลอยเชอร์มานก็ไปหลงรักกับอนันดาแล้วก็ ไอ้ตัวคนที่คนแก่เนี่ยที่เป็นสามีของพลอยเชอร์มานเนี่ย
คุณบี
จับได้ว่ามีอะไรกัน
อ่า
จับได้อยู่ในท่อมนี่เล่าเรื่องย่อก่อนนะ ปรากฏว่าอีตาแก่คนนี้ โกรธมากเลย
ตายโกรธมาก
ลากอีสองคนนี้มาเลยทั้งอนันดาทั้ง อย่าเรียกชื่อดีกว่าลากพระเอกกับนางเอกมาเลย
อ่า
จับมัดคู่กันไว้24ถึง48ถึงไปตลอด
โอ้โห
ไปอยู่ตลอดเลย นางเอกกับพระเอกก็ทนไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาก็เริ่มเกลียดกัน
อ่ะ
นั่นแหละ
จากรักกัน
จะเริ่มเกลียดกันเพราะอยู่กันตลอด24ชั่วโมง
อ๋อ
เพราะมันมัดอยู่ติดกันเลยไง
ติดกันตลอดเวลา
ล่ามโซ่ในหนังเก่าเพราะหนังเรื่องนี้เคยทำมาแล้ว
เคยทำมาแล้ว
เล่นโดยคุณชนะศรีอุบล
อืม
เป็นหนังที่ดีเลยล่ะแต่ไม่รู้ว่า ไอ้ที่จะมาทำหนังคราวนี้เป็นยังไงแต่ว่าก็เชื่ออยู่ฝีมือหม่อมน้อยของพี่กับ
ฝีมือนะคะ อืม
น้องพลอยก็มากฝีมืออนันดานี่ไม่ต้องพูดถึงละ
แต่ละคนฝีมือนะ
ไม่รู้จะมีผีในเรื่องนี้หรือเปล่าเชื่อฟ้าดินสลายคงไม่ได้เอามาด้วยนะ
<laughs> แต่จริงๆเขามีป่ะคะของเก่า
ไม่มีผีไม่มีผีคนละเรื่องนี่ชั่วฟ้าดินสลายเป็นเรื่องรักสามเศร้า
อ๋อไม่มี อืม
ก็หวังว่าหนังเรื่องนี้ก็คงจะต้องทำเงินนะ
ทำเงิน
เพราะว่าเป็นหนังพีเรียดเป็นหนังโบราณแล้วก็
อ่า ภาพต้องสวยแน่นอน
หม่อมน้อยเสียอย่างฝีมือแสงสีเสียงพอรู้ว่าจะเป็นหนังหม่อมน้อยดูจากไหนรู้ไหม
อ่า ดูจาก
ดูจากกล้อง
แสงสีเสียงต้องมีเทียน
พ็อป เสื้อผ้าต่าง
prop เสื้อผ้าที่ทำโดยน้องโต้งแน่ๆเลย
ๆอืม
น้องโต้งตอนที่ทำ คนเรืองเมืองอีพริ้งคนเรืองของพี่เล่นด้วยไง
อ่า อ่า
โอ้เสื้อผ้าเนี้ยบมากเนี้ยเป็นแบบพีเรียดก็คือพีเรียดจริงๆเพราะว่าเขาต้องไปทำ
อืม
research เพราะหม่อมน้อยแกเป็นคนละเอียด
อ่า
ก็หวังว่าหนังเรื่องนี้ก็จะ
หนัง
ประสบความสำเร็จ
โกยเงิน
โกย
โกยเงิน
นะเสียจริงจะได้ยิ้มบาน
อ่า
หลังจากองค์บาก กว่าจะไปตาม
<laughs> ไปตาม
จาพนม
จาพนมมาจากในป่า
ตามยากตามเย็น
อืม
นี่รายการเราไม่ต้องด่านะหรือว่าต้องด่าแล้วคนมาฟังนี่มีคนฟังแค่ 4-5 คนที่เราไม่ได้ด่าใครเลยนะ
ใช่หรือเราต้องด่า
เฮ้ยอย่าด่าสิไม่ดี
อืม ไม่ด่า
เราแค่เหน็บแนมถ้าด่าเดี๋ยวคนฟ้องแล้วเดี๋ยวดังเอ้ยไม่ใช่
ฟอ
ฟ้องแล้วเดี๋ยวแบบว่ามีเงินไปจ่ายก็ไม่เนี่ยไม่มีอ่ะ
<laughs>
ก็ฝากเรื่องนี้ไว้เนาะ
ฝากเรื่องนี้ไว้ค่ะ
แล้วก็ ไม่มีอะไรละ ติดกันไว้ก่อน
ติดกันไว้ก่อนเรื่องชุดว่ายน้ำ
ใช่แล้วไปหาข้อมูลมาเยอะๆเอามาประชันกันเลย
ใช่ เพราะว่ามันเยอะมากดาราไปถ่ายดารานางแบบไปถ่ายชุดว่ายน้ำเยอะ ใช่
ก็ดูพี่หน่อมแนมหน่อมแนมไปก่อนกับน้องพลอย
อ่า
ก็ before and after
<laughs>
ถ้าอยากจะดู after เข้าไปดูใน Facebook
ใช
ของวิภาวี
่
@hotmail
ค่ะ
นะวิภาวี 999@hotmail.com ถ้าอยากจะเป็นแฟนแอดเข้ามาหรือถ้าเกิดจะเข้ามาเป็นแฟนในรายการ
วิภาวี999 การตำข่าวก็มีเข้าไป search ที่รายการตำข่าว ค่ะ
นะโอเคค่ะถ้าวันนี้เราจะเปิดเพลงอะไร
เดี๋ยววันนี้เราเปิดเพลงของทาทายังดีไหมคะ
โอ้ลืมพูดถึงทาทาอ้าวไม่เป็นไร
อ่ะ
ฟังเพลงไปก่อน
ฟังเพลงไปก่อน
เนาะเนาะ
วันนี้หนูเปิดมาพอดีเพลงนี้โอ้โหค่ะเพลงอัลบั้มแรกเขาเลย
เพลงอะไร อย่าบอก
ฟังเองฟังเอง
เซอร์ไพรส์ วันนี้หนูเลือกเองเหรอ
หนูเลือกเองวันนี้
เดี๋ยวมาฟังที่จะเลือกเป็นไหมเนี่ยเพลงเนี่ย
อืมเอา
เดี๋ยวมีล้าวเดี๋ยวมีล้าว
มีร้าววันนี้ไม่ร้าวหนูร้าวมาหลายคืนแล้ว
ร้าวราน โอเคพรุ่งนี้จะไปบวชหลานเนี่ยเหรอ
พรุ่งนี้ไปบวชหลานหลานบวช
พรุ่งนี้จะไปบวชหลานหลานบวชพรุ่งนี้จะไปบวชหลานหลานบวชนะพรุ่งนี้พี่ก็คง
ที่ไหน บวชหลานหลานบวช พักผ่อนใช่ไหมคะ
อยากพักเหมือนกันน่ะ
โอ้โห
ไม่ได้พักเลยนอนเช้าตื่นเช้านอนตี 4ตื่น 8 โมงก็เรียกว่านอนเช้าตื่นเช้า ไม่เอาละอยากกลับไปเล่น Facebook ของตัวเองดีกว่ายังไม่ได้ทักทายเพื่อนๆในของตัวเองเลยนะ
โอ้ค่ะ
โอเคค่ะถ้างั้นพวกเรา3คนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดี
ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า
ะ
คิดทิ้งกันไป จะทิ้งกันหน้าตาเฉย โอ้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 ยน่ากลัวจริงๆฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย สงสัยต้องลองให้รู้ไปเลยสักที จะทิ้งไป กับคนนั้นจะทิ้งกันไปมีรักใหม่ ถ้าฉันมา ที่สั่งไว้จะทิ้งไปไปกับคนอื่น ยืนคำขาดแน่นอน โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า คิดทิ้งกันไป จะทิ้งกันหน้าตาเฉย โอ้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 ยน่ากลัวจริงๆฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย สงสัยต้องลองให้รู้ไปเลยสักที โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า คิดทิ้งกันไป จะทิ้งกันหน้าตาเธอ